สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุนเขาครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนสิพาหมกหยวกกล้วยครับ หมกใส่เครื่องในไก่กินแซ่บๆครับพี่น้อง มาเอาหยวกกล้วยกับแต่งตัวพร้อมแล่นเนาะครับพี่น้อง เพื่อได้แล่นครับ <laughs> ขอเจ้าของเพื่อนแล้วครับ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้ยินบ่เนาะครับเนาะ ก็เลยเตรียมตัวพร้อมไว้ก่อนครับ มีที่มีทางว่างๆก็เป็นตะปูกับแม่นต้นกล้วยนะครับพี่น้อง ว่าแม่นสิกินได้เบิดต้นเนาะครับเนาะ กินบ่ได้ก็ได้ใช้ประโยชน์เนาะครับเนาะ มีประโยชน์หลายครับต้นกล้วย พอทุกคนได้หยวกกล้วยไปก็จะไปไว้หมกมื้ออื่นครับ เจอกันมื้ออื่นครับพี่น้อง ไปครับ โอเคครับ พ่อน้องคุนก็จะเริ่มหมกหยวกกล้วยนะครับเนาะ อันนี้เป็นหยวกกล้วยที่พ่อน้องคุนได้มานะครับเมื่อวานครับ กับเครื่องในไก่ที่ซื้อมาจากตลาดครับ ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องคุนก็จะล้างหยวกกล้วยนะครับเนาะ พ่อน้องคุนก็จะหั่นฝานเป็นแว่นนี่แหละครับ หั่นแช่น้ำเนาะครับพี่น้อง เพื่อสิบ่ให้หยวกกล้วยมันดำครับพี่น้อง จะแช่น้ำเปล่าซื่อก็ได้ครับ แล้วก็พ่อน้องคุนก็จะดึงเอายางมันนะครับเนาะ เป็นเส้นอยู่ใจกลางมันนี่แหละครับ หั่นไปพร้อมมันก็จะดึงออกไปพร้อมนะครับเนาะ ล้างไปพร้อมครับ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกเพิ่นสอนมาแหละครับ มันจะเป็นเส้นเป็นใยอยู่ครับ คือสายบัวนี่นะครับพี่น้อง ก็ล้างเลือกออกให้เบิดครับ พ่อน้องคุนก็ได้หั่นหยวกกล้วย หั่นเครื่องในไก่เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปพ่อน้องคุนก็จะไปตำเครื่องหมกนะครับพี่น้อง ช่วงตำเครื่องก็เอาหยวกกล้วยแช่น้ำไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งเอาขึ้นนะครับเนาะ เครื่องหมกพ่อน้องคุนก็จะมีพริกแห้งครับ ใบมะกรูด หอมแดง ตะไคร้คือเอาครับ เอามาตำใส่กันเนาะ พริกสดอ่อนพ่อน้องคุนก็อย่าใส่เป็นลูกโดดเลยครับ ใส่ไปในหมกเลยนะครับพี่น้อง เริ่มตำเครื่องกันเลยครับ นี่พ่อน้องคุนก็บิดพริกแห้งตำก่อนคือเอาครับพี่น้อง ตำพอให้แตกครับ พ่อน้องคุนก็จะมาทุบหอมแดงครับ ทุบย่ำจักหน่อยครับ ซอยในการตำให้ง่ายๆนะครับพี่น้อง ตะไคร้ก็ซอยๆครับ ก่อนจะไปลงครกนะครับพี่น้อง ใบมะกรูดก็คือกันครับ มีทั้งซอยกับบ่ซอยเนาะ เอาไปลงตำเลยครับ ตำจนละเอียดครับพี่น้อง เอาเฮ็ดเมนูหมก ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ พ่อน้องคุนก็ตำละเอียดได้ประมาณนี้ครับ พ่อน้องคุนก็จะเอาไปลงใส่หยวกกล้วยกับเครื่องในไก่ที่เตรียมไว้เลยเนาะครับเนาะ เพราะว่าพ่อน้องคุนจะใส่ครกต่อครับ พ่อน้องคุนลืมไปเนาะครับเนาะว่าจะได้ตำข้าวเบียร์พร้อม หมกหยวกกล้วยต้องใส่ข้าวเบียร์นำครับพี่น้อง พ่อน้องคุณก็ตักออกก็จะเอาโคกตำข้าวเบียร์ต่อเลยครับพี่น้อง ข้าวเบียร์พ่อน้องคุณใส่เป็นข้าวสารเหนียวนะครับ แช่น้ำไว้ครับ มาตำให้ละเอียดเลยครับพี่น้อง พอตำเสร็จแล้วข้าวเบียร์ก็ส่งจับก้อนครับพี่น้อง พ่อน้องคุณบ่เอาน้ำซอยนะครับพ่อน้องคุณก็จะเอา หยวกกล้วยนี่เลยครับมาคลุกเอามา ตำใส่ให้มัน จับกับหยวกกล้วยนะครับเนาะให้มันแตกกันครับ ข้าวเบียร์ที่เรา ตำไว้นะครับเนาะ มันจับก้อนกันครับพี่น้อง <laughs> พ่อน้องคุณใส่วิธีนี้เลยครับ นี่ครับ พ่อน้องคุณก็จะไปลงใส่ เครื่องในไก่กับ เครื่องหมกที่ตำไว้นะครับ เอาลงใส่กันเลยครับ เพื่อขั้นตอนต่อไปพ่อน้องคุณก็จะปรุงรสชาตินะครับพี่น้อง พ่อน้องคุณก็จะเริ่มปรุงรสชาติเลยครับพี่น้อง พริกสดที่เตรียมไว้ก็ใส่ลงไปเลยครับ ปรุงพ่อน้องคุณก็จะมีน้ำปลาครับ รสดีครับพี่น้อง นี่เป็นผงชูรสครับ นี่เป็นปลาแดกปลาร้าต้มครับพี่น้อง คนให้เข้ากันครับพี่น้อง พอเข้ากันแล้วพ่อน้องคุณขอชิมครับ พอแต่ใส่ลิ้นนะครับเนาะ พอชิมมึงรสชาติครับ แล้วก็คายม้วนปากทิ้งนะครับพี่น้องมันบ่สุกนะครับเนาะ พ่อน้องคุณขาดเค็มครับเพิ่มน้ำปลาเข้าไปครับ ความนัวพร้อมครับพี่น้อง เพิ่มผงชูรสเข้าไปครับ คนเข้ากันแล้วพ่อน้องคุณขอชิมครับ ขอชิมอีกรอบครับพี่น้อง รสชาติเป็นอันแซ่บครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายพ่อทุกคนกะ เสียใบผักอีตู้นะครับพ่อทุกคนจะไปเด็ดนะครับเนาะเด็ดแล้วก็มาลงไส้เลยครับพี่น้อง เพิ่มความหอม ด้วยผักอีตู้นะครับพี่น้องใบแมงลักนี่แหละครับ พ่อทุกคนก็ได้ต่อต้นหอมมาหน่อยนึงครับ มาใส่นำกันเลยครับ คลุกคนให้เข้ากันกะเอามาเริ่มห่อหมกกันเลยครับพี่น้อง พ่อนุคุณก็ห่อไปได้2หมกแล้วครับ ลืมกดให้มึงครับพี่น้อง ห่อไปก็หัวเราะไปครับ พ่อนุคุณห่อบ่เป็นครับพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยครับ พ่อนุคุณห่อบ่เป็นเนาะครับเนาะ ก็สิแซ่บคือเก่าครับพี่น้องขอให้สุกเนาะครับเนาะ พ่อนุคุณก็จะห่อ อีก2หมกที่เหลือให้มึงนะครับเนาะ ใบตองพ่อน้องคุนก็ไปลนไฟมาพร้อมแล้วครับ ให้มันอ่อนเนาะครับ เดี๋ยวมันสิแตกครับพี่น้อง หมกนี่หมกพิเศษครับพี่น้อง ใหญ่กว่าหมู่ครับ หมกใหญ่ก็เลยเอาส่วนหางของใบตองครับ เอามาห่อเนาะครับเนาะ ห่อหมกพ่อน้องคุนก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ได้มาสี่หมกครับพี่น้อง เอาไปลงหม้อเลยครับ พ่อน้องคุนก็สินึ่งหมกด้วยซึ่งนะครับเนาะ ถ้าแบบโบราณก็สิเป็นหวดเนาะครับ พ่อน้องคุนก็ได้เอาหมกใหญ่กว่าหมู่ออกมาใหม่ครับ มาแกะ มาเพิ่มความพิเศษเข้าไปครับ พ่อน้องคุนลองคิดได้ลองเอาใส่ไข่ลองเบิ่งจักสองฟองเนาะครับเนาะ มาลุ้นกันว่าหน้าตาสิออกมาแบบใดครับ ใบตองพ่อน้องคุนก็มุ่นเบิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ขอโทษขออภัยครับ บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้อง หน้าตาอาจจะบ่สวยครับ เสียบพอให้อยู่ครับพี่น้อง เอาไปลงหม้อซึ่งนำหมู่เลยครับ โอเคครับ เจอกันตอนกินครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนเฮ็ดไอ้หมกหยวกกล้วยครับพี่น้อง หมกหยวกกล้วยใส่เครื่องในไก่นะครับเนาะ เอามากินข้าวซุมพ่อแม่พี่น้องครับ ก่อนกินพ่อน้องคุนก็ขอบคุณเขาครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อน้องคุนคือเก่าครับ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนนะครับเนาะ มาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ พ่อน้องคุนเอามาสองหมกครับพี่น้อง พ่อน้องคุนเฮ็ดสี่หมกเนาะครับเนาะ พ่อน้องคุนเอามากินซุมพี่ซุมน้องสองหมกครับ มาครับ มาลุ้นกันเบิ่งว่า อันนี้เป็นหมกพิเศษครับพี่น้อง หมกพิเศษใส่ไข่ครับ มาลุ้นกันเนาะว่าพ่อน้องคุนมันสิเฮ็ดออกมาหน้าตาเป็นจั่งใดครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง มาลุ้นกันเนาะครับเนาะ เอ้ย เบิ่งหมกเครื่องในพ่อน้องคุนใส่ไข่ครับพี่น้อง เบ้ย เฮ้ย นี่เอาลงข้างล่างก่อนนะครับเนาะ หมกหนึ่งลงข้างล่างก่อน กินหมก เอาหมกพิเศษนี่ก่อนเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ คักขนาดครับ โอ้ พ่อน้องคุนขอเทใส่ออก แป๊บนึงพี่น้อง พ่อน้องคุนเอาซ้อนแป๊บ เอาซ้อน เบ้ย ข้าวเบียร์ข้นๆพี่น้อง ข้างล่าง ข้าวเบียร์นะครับเนาะ นี่ ออกจากใบตองนะพี่น้อง พ่อน้องคุนเอาใบตองออกก่อนนะครับ เอ้ย ไข่ข้นๆ โอ้ ไข่ติดใบตองหลายพี่น้อง ข้นๆ นี่เอาลงก่อน <laughs> เสียดายครับ เสียดาย ของแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ คักๆ เนาะ ครับพี่น้อง แกะอีกหมกหนึ่งก็แล้วกัน แกะใส่เลยครับพี่น้อง ซดกินแซ่บๆ ให้เบิดเลยพี่น้อง อันนี้หมกธรรมดาครับ บ่พิเศษครับ มันจะเป็นหน้าตาเป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง บ้า คนพี่น้อง นี่ครับ มาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง มา มากินพร้อมพ่อน้องคุนเลยครับ แซ่บครับพี่น้อง หมกหยวกใส่เครื่องในไก่นะครับเนาะ มาลองก่อนเลยครับพี่น้อง ใส่ไข่ครับพี่น้อง อื้อหือ สดพร้อมเลย ผักข้นๆ เลย ผักกาดหินคือเอาครับพี่น้อง อื้อหือ เอาหอมแดงมาแกล้มคือเก่าครับ ถ้าใส่ไข่มันสิแห้งจักหน่อยครับพี่น้อง ถ้าบ่ใส่มันจะเป็นเยิ้มๆ เมียกเยิ้มๆ ไอ้ข้าวเบียร์ครับพี่น้อง เครื่องในไก่มัน <coughs> สีมันสุกแล้วครับ แต่มันออกแดงๆครับเนี่ยครับพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยครับ มันแดงครับ แต่มันสุกแล้วครับพี่น้อง หมก ไอ้เฒ่าแก่พ่อน้องคุน <laughs> บอกกินเพิ่นว่าบ่ทันได้สุกว่าซั่นว่า พ่อน้องคุนว่ามันสุกแล้วซั่นดอก เพิ่นว่าเห็นแดงๆว่ามันบ่สุกครับพี่น้อง อื้อหือ คักบ่พี่น้อง ซดหมกครับ อื้อหือ กินให้มึงเป็นคำสุดท้ายครับพี่น้องครับ คนคงจะนั่งกินเล่นๆไปนะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม